วันนี้ต้องการจะเป็น feel แบบว่าอย่างนี้ ก็เลยนัดเทรนเนอร์มาบ้านเลยจ้ะ
หรอ
อ่า
มาแล้วจ้า
มาพร้อมแล้วพร้อมแข็งแรงแล้ว
โอ้โหขาสั้นอะไรขนาดนั้นอะก้าวยาวๆก้าวยาวๆอ้าวทำไมไม่ตามมาทำไมไม่ตามมา
เปลี่ยนไปอย่างนี้เลยได้ไหม
แทงเข่า เกร็งท้อง
มันควรกี่กี่ทีพี่
สักยี่สิบที แล้วก็ทำสักสามถึงห้าเซต
เบาๆจะน้อง อ่า ไง มามาฉันบ้านเลยเหรอ ฮะบ้านผู้ดีอ่ะรู้จักบ้านหมอนเยอะๆแบบเนี้ยอันนี้ไม่เหมือนบ้านเหมือนร้านขายหมอนแล้วอะเมืองจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้มาบุกห้องนอนใช่ไหมจะบอกว่าช่วงเนี้ยถ่ายอิ่มเอมทำรายการมาช่องคุณเอมเนี่ยประมาณสามปีรายการที่ตอบรับดีที่สุดก็คืออิ่มเอม production ไม่มีอะไรเลยตั้งโทรศัพท์คนดูชอบมากสปอนเซอร์เข้าไม่ไหวและตอนนี้มากกว่ายอดวิวก็คือน้ำหนักค่ะแต่ใจเย็นๆไม่ได้มาขายแบบยาลดน้ำหนักหรืออะไรวันนี้ต้องการจะเป็น feel แบบว่าอย่างนี้ เพราะว่าล่าสุดแจ็คสันหวังเขาบอกว่าผู้หญิงในอุดมคติของเขาเนี่ยคือผมยาวคิดว่ายาวนี้ก็ได้เพราะยาวกว่าพระแล้วถือว่ายาวแล้วแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ชอบออกกำลังกายก็เลยนัดเทรนเนอร์มาบ้านเลยจ้ะเดี๋ยวจะลงไปออกกำลังกายแล้ว tag story แจ็คสันหวังแล้วถามเขาว่าแบบนี้ชอบไหมจะบอกว่ามึงบ้านเนี้ยสวยมากนะคะอันนี้เราอยู่ที่เวนิวไอดีพหลโยธินรังสิตนะจ๊ะเขามีสี่สาขาเลยเวนิวไอดีพหลโยธินรังสิตเวนิวไอดีปิ่นเกล้าศาลายาเวนิวไอดีมอเตอร์เวย์ตรงพระรามเก้าแล้วก็วิภาวดีพหลโยธินเราอ่ะเป็นเขาเรียกว่าจะบอกว่าเป็นแฟนคลับเขาไม่ได้มีอยู่เขาอยู่หลังเดียวอะเนอะเพราะว่าเราก็ใช้บริการของ เอส ซี Asset เหมือนกันบ้านที่นี่เขาด้วยความที่แบบมีความหรูหรามาเห่ามีความเป็นผู้ดีวันนี้เราก็เลยมาอีกหนึ่งสาขาก็คือสาขาพหลโยธินรังสิตนะจ๊ะนี่ห้องทำงานก็คือเวอร์เลยเห็นปะเป็นแบบปลหนึ่งพิมพ์น้ำปลาร้าไม่ได้เห็นปะสภาพอีพิมพ์มันอยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้กูจะบอกให้ ผู้ดีเขาก็จะกินอะไรแบบนี้กันแบบ ก็มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่นอนสามจอดแปดสิบแปดน้ำนอนไปเลยก็คือแนะนำบ้างประมาณห้ารอบแล้วเทรนเนอร์ยังยังไม่มาเลยน่าจะติดฝนอยู่เผื่อเขาวิ่งมาเพราะเขาเป็นเทรนเนอร์แบบนักสุขภาพตัวยงเลยรอจนกว่าจะมาแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าวันนี้เคล็ดลับหุ่นดีของเราคืออะไรแล้วทำไมจะต้องเป็นเทรนเนอร์คนนี้เดี๋ยวไปเจอเลย อาหารว่าง
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่า
มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะอันนี้คือ
สวัสดีค่ะ
เทรนเนอร์ของเรา
ใช่แล้ว
เป็นแบบสเปคของหลายๆคนเลย
พอรู้ว่าต้องการจะออกกำลังกายนี่คือดีใจมากเลยนะเวลาที่มีคนแบบเอออยากออกกำลังกายอะไรเงี้ยคือเราแบบรีบรีบมาเลยเนี่ยฝนตกคือเราก็รีบมาเลยเนี่ย
จริงๆจริงๆเอมเป็นแฟนคลับพี่เบ้เลยเปิดดูตลอดคือคนที่แข็งแรงคือพี่เบ้แล้วคนที่แบตหมดคือเรา
<laughs>
<laughs> ไม่เคยออกตามได้เลยอ่ะ
จริงเหรอเอ้ย
จริงๆเป็นคนชอบออกกำลังกายนานยังคะ
เป็นคนชอบออกกำลังกายมาประมาณหกปีแล้วค่ะเพิ่งเพิ่งเริ่มมาชอบออกกำลังกาย
ชอบเลย มันมี feel ขี้เกียจไหม
ตอนหกปีเนี่ยไม่มีมีแต่ความรู้สึกว่าแบบว่าถ้าไม่ออกรู้สึกจะไม่ตื่นแต่เดี๋ยวก่อนขอทักก่อนโครงการอะไรทำไมสวยขนาดนี้
ได้ มันยังไงล่ะ
ตั้งแต่แบบประตูหน้ารปภแล้วคือทำไมทำไมอลังการขนาดนี้แล้ว
มันกว้าง มันยิ่งใหญ่เลย
เข้ามาตรงนี้คือส่วนกลางคือสวยมากสีสันสดใสสุดๆโอ้
นี่เธอเห็นแค่ส่วนกลางที่เวอร์ขนาดนี้ใช่ไหมเธอรู้ไหมแม่บ้านที่เนี่ยใส่ชุดราตรีนะเพราะทุกอย่างมันดูหรูหราไปหมดเลย
<laughs> สรุปเราอะคือเสิร์ฟ
แล้วดู วันนี้เขาก็เลยอยากจะให้เอ็มมาเป็นสาวแบบ healthy ให้ดูแลเพราะว่าเอาจริงๆช่วงนี้อยู่บ้านมันน่าเบื่อ
อือหือ
ใช่ไหมนอกจากกินก็ไม่รู้จะทำอะไร
ก็ต้องออกกำลังกาย
ต้องก็ออกกำลังกายเราจะได้มีคลิปลง TikTok
ก็คือวันนี้พร้อม
พร้อมแต่ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนได้ไหม
อ่ะได้ได้ค่ะ
ที่นี่ได้เลยเหรอไม่ต้องไปแบบว่าตามแบบฟิตเนสฟิตเนสข้างนอก
เราออกที่บ้านเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาในธีมของ เจ็ด วัน เจ็ด ท่า Everyday Series by Venue ไอ ดี ค่ะ
โอ้ เหมาะจริงๆอะเขาเหมาะจริงๆเอ็มตามพี่เบ้มาประมาณแปดสิบห้าปีตั้งแต่พี่เบ้เริ่มเขา
<laughs> เกลียด
ขอเปลี่ยนสภาพแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
โอเคได้ เสร็จยังอ่ะ
ย้ายเย็นไป
อะไร
มาพร้อมแล้วพร้อมแข็งแรงแล้ว
โอ้โหขาสั้นอะไรขนาดนั้นอะ
มันเซ็กซี่ไง
เซ็กซี่
เซ็กซี่
เราเลยดูมิดชิดไปเลยอ่ะ
ดีแล้วเราปิดเลยเราปิดเลยปิดอย่างนี้เลย
ไม่ขายเราเลยเหรอ
ไม่ขายเลยเราขายเองคนเดียวเราจะเริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากตรงนี้เลยจ้าคิดไว้แล้วพอ
มันพอเหรอแค่เนี้ย
มันกว้างมากเอาจริงๆแล้วมันจะยาวกว่าถ้าเกิดว่ามาทำท่าเดียวกับเบ
จริงเหรอ
เอาเลยนะเริ่มเลยนะ
เอาใจเย็นนะ
ท่าแรก walking lunge
walking run
ก็คือเป็นการเดินย่อเดินย่อและเดินย่อเริ่มนะคะ
ค่ะ
ก้าวไปข้างหน้า
ก้าวไปข้างหน้า
ย่อ
อุ้ยย่อลงไปเลยเหรอ
แล้วก้าวแล้วก็ย่อแล้วก็ก้าวแล้วก็ย่อแต่เวลาก้าวเนี่ยขอแบบก้าวยาวๆก้าวยาวๆอ้าวทำไมไม่ตามมาทำไมไม่ตามมา
เปลี่ยนไปอย่างนี้เลยได้ไหม แค่เห็นเขาเมื่อยแล้วว่า
ไม่ไม่บอกแล้วว่ามันยาวมาก
มันยาวเอาจริงๆไม่ได้เวอร์เลยนะเอาจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นน่ะคนที่เคยอยู่บ้านหลังนี้เขานั่งรถทัวร์ไปนะ เพราะว่าจริงๆมันเดินไปไม่ได้มันกว้างมันยาวจริง
มันไม่ขนาดนั้นมันเริ่มไปดี
มันเวอร์ไปเหรอ เอาไปพร้อมกัน
อับก้าวย่อขึ้นมาไป ขึ้นมาไป ขึ้นมา
เอ๊ะ
ย่อไปขึ้น ฮึบ
เฮ้ย
พอถึงปุ๊บ กลับจ้า ไป ถึงปุ๊บกินน้ำก่อนไม่ได้เหรอ ต้องเข้าไปต่อเลยเหรอ ขอหนึ่งรอบก่อนเดี๋ยวค่อยพัก ลง ขึ้น ลง ขึ้น
ลงขึ้นเยี่ยม หนึ่งท่า
หนึ่งห้าแล้วถ้าใครมีบ้านหรือแบบนี้ก็สามารถทำได้
ทำได้เลยอาจจะแบบเดินไปถึงห้องครัวเลยก็ได้
เอาแค่ห้องครัวไปห้องนู้นน่ะ
น่าจะประมาณแบบยี่สิบเก้าได้นะ
ลองทำให้เขาดูไหมว่ามันได้กี่ก้าว
ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่เลยห้า หก เจ็ด แปดอุ้ยตายแล้วเก้านี่เก้ายาวไหมสิบ
สิบเอ็ด
ถ้าก้าวยาวสิบเอ็ด
สิบสองอ้าวขาสั้นว่ะ <laughs> โทษ ท่าที่สองเราไปห้องครัวเพราะว่าเมื่อกี้แอบส่องสวยอ่ะ
จริงเหรอเอาไป
ชอบอ่ะ
feel feel
ดูดี
ใช่ดูไม่น่าเบื่อถ้าฟิตเนสเอ็มว่านะมันเพราะมันเห็นอะไรด้วยอ่ะ
จริงเราชอบท่าที่สอง
ค่ะ
เรายืนเตะขา
จ้ะ
ขอสักสิบทีก่อนหนึ่งสองสามไปหนึ่ง สอง สาม
สี่ตรงดีห้าหก เจ็ด แปดเก้า
สิบเสร็จแล้วก็
อ่า
เปลี่ยน
อ่า
เปลี่ยน เปลี่ยนข้าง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 ไปหนึ่ง
ให้เราฝั่งนี้
สอง สามสี่ ห้าพูดพูดดีได้เลยอ่ะเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ท่าที่สามไปไหนดีคะ
ท่าที่สามขอกลับไปที่บันไดค่ะ
ได้ค่ะ
บันไดคือไม่มีอะไรมากกว่าจะขึ้นไปถึงอ่ะก็ได้หนึ่งเซตแหละ
อุ้ย
ขอ เก้าเราดันขาไปด้านหลังดันขาไปด้านหลัง
ตายแล้ว
ดันขาไปด้านหลังแบบนี้ได้ก้นได้ก้น
อันนี้ไม่ใช่กางเกงขาสั้นนะอันเนี้ย
เป็นอะไร
กางเกงขาสั้น ขาสั้นเลยอันเนี้ยอันนี้ได้ก้นเหรอคะท่านนี้ได้ก้น
ได้ก้นได้ก้นเวลาที่แบบขึ้นปุ๊บ
เขาพี่เบ้จริงปะที่เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายให้ออกแบบเร็วไม่งั้นแบบก้นขาจะใหญ่
ไม่เกี่ยวเลย
จริงเหรอ
ไม่เกี่ยวเลยใช่
ให้มันกระชับอะ
จริงๆแล้วอะก็คือเวลาออกเนี่ยอยากจะให้ทำช้าๆด้วยซ้ำเพราะว่าเราจะได้แบบค่อยๆ control focus ที่กล้ามเนื้ออะไรเงี้ย
อืม
บางทีสมมติเราออกไปเร็วๆปุ๊บแล้วมันเป็นแบบแรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงอาจจะแบบว่าถ้าสมมติเรา
ปวดได้
จัดท่าไม่ดีอะไรเงี้ยกลายเป็นกระดูกกระเดี่ยวแบบผิดท่าด้วย <laughs> ขึ้นไปก่อนเลยจ้าเตะค่ะ
ต้องทีละทีละขั้นเลยเหรอ
ทีละขั้นทีละขั้น
อู้ทีละขั้นกางเกงขาสั้นนะอันเนี้ย
<laughs> ไป
จึ๊บ
ดีค่ะ ดีไปค่ะ ดีค่ะ
อุ้ยต่อไปขึ้นบันไดก็ต้องขึ้นอย่างนี้นะทุกคนมันจะได้ช่วงก้น
ดีค่ะ อาทิตย์ตามแล้วนะก้นกระชับก้นเด้งเอาตากล้องยกขาสิคะ
<laughs> แต่ก็ต้องทำด้วย อันนี้ท่าที่สามผ่านไป
ท่าที่สามแล้วท่าที่สี่
ท่าที่สี่ยังไงดีคะ
ขอเข้าห้องนอนคุณเอมได้ไหมคะ
ได้จ้ะเชิญทางนี้เลยค่ะคุณเบ้
อุ๊ย เตียงหูแล้วมองเห็นสระว่ายน้ำประดุจว่าแบบเป็น
ใช่ เวอร์มากเห็นไหม
สระส่วนตัว
อุ้ยเราอยากออกไปทำข้างนอกบ้างเดี๋ยวแต่ว่าฝนตกเนาะ
ไปสิเราอยู่นี่นะ
จริงเหรอไม่อยากไปด้วยกันเหรออันนี้ท่าดีทำที่เตียงได้เลย
ทำที่เตียงได้เลย
ตอนตื่นนอน
ตื่นนอนปุ๊บขึ้นมาปุ๊บอ่ะแทงเข่า เกร็งท้อง อย่างนั้นแหละใช่
มันควรกี่กี่ทีพี่เบ้
สักยี่สิบที แล้วก็ทำสักสามถึงห้าเซต
อุ้ยไม่ต้องไปไหนแล้วงานเงินไม่ต้องทำแล้วทั้งนั้นแล้ว
อย่างเงี้ยแค่นี้เองมันเหมือนแบบเป็นท่าง่ายๆนะแต่ว่าเกร็งท้องเยอะ
ใช่มันมันเก่งมากอันนี้คือได้หน้าท้อง
ใช่คือถ้าทำตอนเช้าอะประมาณห้าที
หลับต่อ
ปวดขี้
<laughs> อ๋อคือช่วยให้ขับถ่ายด้วยขอบคุณมาก
จริงมันเหมือนเป็นการแบบกระตุ้นลำไส้มันมีการแบบขยับอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อ่าจะบอกว่าที่นี่เก๋กว่าห้องนอนแล้วบ้างเราก็คือส่วนกลางไปเดี๋ยวพาไปดูส่วนกลางว่าสวยแล้วก็มีอุปกรณ์ให้เราเล่นเยอะแยะไปเลยจ้ะ
ไป
อ่าเดินเข้ามาก็จะเห็น sales gallery ก่อนเขาก็จะนั่งกันแบบนี้เขาจะไม่ลุกไปไหนเลยนะเขาจะนั่ง
ยิ่งใหญ่ แล้วถ้าเราแบบบอกว่าเอออันนี้อะไรช่วยดู
ไม่ไม่เขามีหน้าที่มานั่งเดียว
อ้าวเหรอคะ
ใช่เขาจะกลับบ้านตอนสี่โมงแค่นั้นแล้วเขาคุยกับเขาไม่ได้แล้วเขาจะอยู่ท่านี้เขาจะค้างไว้
จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นรูปปั้นนะ
ก็ไม่รู้บ้าน อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เธอฟิตเนสเวอร์มาก
โหฟิตเนสใหญ่อ่ะกว้างดีชอบ
อุ้ยเราก็สามารถวิ่งวิ่งอยู่เราก็ดูลูกบ้านได้นะนี่
เออ ก็วันหนึ่งเราก็มาวิ่งไหมล่ะท่าหนึ่งก็คือท่าเดินออกกำลังกายธรรมดาบนลู่วิ่งเพราะเราต้องใช้อุปกรณ์ที่มีใน
ได้ ใช่ใช่เรามาลองสำหรับคนที่มีลู่วิ่งอยู่บ้านหรือว่าเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านดีกว่า
ยิม อืม
เดินกับวิ่งอันไหนได้เยอะกว่ากันพี่เว่
วิว สมมุติถ้าคิดเป็นระยะทางอ่ะมันจะเท่ากันแต่ว่ามันใช้ระยะเวลานานขึ้นเหมือนเดินให้มันก้าวยาวๆแบบอย่าเดินก้าวสั้นๆอย่างเงี้ยเดินก้าวยาวก็จะแบบสับขา <laughs> มีความสับขา
อันนี้มันได้ที่หน้าด้วยนะถ้าระดับหกอะมันจะเป็นแบบ
จริงเหรอแล้วถ้าเราเป็นระดับหกบ้างอะ
กล้องจับหน้าหน่อยถ้าระดับหกหน้าจะเป็นไง อ๋อโอเค เออ อุ้ยที่นี่ดีอ่ะได้หน้าด้วยแค่เดิน อันนี้คือท่าที่ห้า
ใช่ห้าแล้วห้าแล้ว
ห้า ต่อไป
พอมันมีกระจกอะเราควรที่จะแบบ
เราก็อยากเต้ น
<laughs> ทำอะไรดี
เป็นอะไรดีท่าที่แบบว่าเอวเล็ก
เอวเล็กเหรอเป็นแบบ twist
อ๋อก็สนุกด้วยอย่างนี้หรอ
twist ไปเออ
อันนี้ต้องนานไหมคะ
จริงๆอ่ะจับเวลาเป็นหนึ่งนาทีหรือไม่ก็แบบอ่ะในหนึ่งนาทีทำสี่สิบวิพักยี่สิบวิแล้ววนสักประมาณแบบสามรอบ
อืม สามครั้งสามรอบก็จะได้ช่วงเอวเอวเอส
ใช่ ช่วงเอว แล้วก็ย่อแล้วก็ล่อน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 
อ๋อ โอเคแล้วก็ล่อนล่อนไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวค่อยลงไปท่าที่เจ็ดอันนี้มานี่ก่อน co-working ค่ะ
อืม
เราอยากจะมานัดประชุมทำงานเหนื่อยๆมานั่งแบบจอยๆเมาๆส่วนใหญ่ว่าน่าจะใช้เวลาที่นี่เยอะ
หอม โอ้
เมาหมอย
ใช่แล้วก็แอร์ฟรีอะเนาะ
เนาะไม่บ้านไม่มีเสียค่าไฟเลยมาอยู่นี่
<laughs>
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าโอ่โถงกว้างขวางมากๆนะคะหรือใครแบบขี้เกียจล้างอยู่บ้านกลัวเปลืองน้ำก็เอาจานมาล้างที่นี่ก็ได้
เราขนออกมาจากน้อยเนาะไกลมาก ทำไมเดินไม่ตรงอ่ะ
มันเมื่อยไปหมดแล้วตอนนี้เหมือนอะไรกันไปหมดเฮ้ยห้องเด็ก
คิ้ว
น่ารักเลยนะเอาจริงๆอุ้ยเด็กๆคงจะชอบเนอะเพราะหลายๆที่ก็ไม่มีอะเอ็มว่า
โอ้ แต่นี่ว่าต้องเต็มไปด้วยผู้ใหญ่อ่ะ
ต้องมีผู้ใหญ่ด้วย
มาถ่ายรูปอ่ะ
เนอะ อ่ะไปตรงโน้นไปสระว่ายน้ำให้มันครบเจ็ดท่าอยู่บ้านเจ็ดวันจะได้ไม่เบื่อ
ใช่
เป็นไงเป็นยังไงตรงนี้
มีความแบบ beach bar
ใช่
เป็น beach bar
อุ้ยเป็นบาร์จริงๆนะตรงนี้อันนี้เขาบอก inspire มาจากไหนนะ
ลาสเวกัส
อ่าใกล้ๆรัชเทวีนะ ถ้าตรงนี้จะทำอะไรดีถ้าเราได้มาอยู่ตรงนี้
คือเนื่องจากว่ามีนกฟลามิงโกเราก็ต้องทำอะไรที่มันเป็นแบบขาเดียว
จะ
balance นิดนึง
อ่า
เราก็เลยจะให้ทำท่านี้ เริ่มจากถอยย่อ เสร็จปุ๊บยกเข่าขึ้นมาเหยียดออกไปแล้ววาง
ไปเล่นน้ำเลยได้ไหมทำคนเดียวได้ไหมอันนี้อันนี้น่าจะยากเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะถ้างั้นเป็นถอยย่อแล้วยกเข่าขึ้นมา แล้วก็วางอ่า
อ่า อ่า
มาเป็นยังไงพี่เอ็มเจ็ดวันเจ็ดท่า
อืม
Everyday Series by Venue ไอ ดี
ชอบนะ
ทำได้จริงนะแล้วก็คือแบบ
แต่เมื่อยแต่เมื่อยเลย
นี่ว่าคืนนี้กับพรุ่งนี้เช้าน่าจะระบม
ระบมแน่ เป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเพราะว่าอยู่บ้านอะเราก็รู้สึกว่ามันจะมีท่าอะไรถ้าเราไม่ไปฟิตเนสเอ็มคิดแบบนี้อะไรเงี้ยไปฟิตเนสบางทีเราก็ทำอะไรไม่เป็นเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากทำอะ
อือหือ อือหือ ก็จะมีความเขินเวลาที่เรากด่เครื่องอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ยเนาะ
ใช แต่อันนี้รู้แล้วว่าอยู่บ้านทำอะไรท่าไหนบ้างอุ้ยมันง่ายหมดเลยทุกท่า
มันทำได้แบบปกติทำได้จริงอืม
ใช่ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรก็ทำได้
ใช่
ก็ที่นี่ก็เหมาะกับการแบบอยู่บ้านแบบไม่เหงาด้วยอะเอ็มว่าเจ็ดวันแล้วมันรู้สึกมันไม่ได้เดินดูนู่นมองนี่มองนั่นอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือรู้สึกว่าชีวิตมันมีสีสันอะเพราะว่ามองไปมันเหมือนเป็นศิลปะไปหมดเลยอะสีสันแบบสดใส
ใช่ ใช่ แล้วจะบอกว่าที่เนี่ยตอนนี้ที่เอ็มบอกพี่เบ้ไปว่ามันมีสี่โครงการไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำกันทุกโครงการเพราะว่าเขาเป็น
อือหือ
one project one design
อืม
แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเลยอาจจะมาจากตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างเดี๋ยวเอ็มจะบอกรายละเอียดอีกรอบหนึ่งว่าแต่ละที่เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากไหนใครชอบแบบไหนก็ไปที่นั่นอย่างที่เราบอกลาเชวี
อือหือ อือหือ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ถ้าใครสนใจนะคะก็ลองมาที่นี่ได้แต่ที่เบ้เคยมาแล้วใช่ปะ
เคยมาแล้วตอนวันแถลงข่าวแบบสื่อมวลชนเยอะมากสนุกสนุกจริงจังชอบ
จริงจังเลยแต่ที่ชอบเป็นพิเศษทำอันนี้อาจจะนอกแบบที่เขาบอกเอ็มชอบถนนส่วนกลางที่เราบอกกันอะถนนถนนหมู่บ้านอะ
กว้างมาก
กว้างมากเขาบอก
แล้วแบบความปลอดภัยแบบตรงประตูหน้ารปภอะไรต่างๆเขามีแบบระบบระเบียบดีมากเลยนะ
ใช
กว่าเราจะเข้ามาก็ต้องมีการแจ้งเจ้าของบ้านด้วยนะว่าเออเรามาบ้านไหนทำอะไรใช่
่ ต้องบอกไม่ใช่เข้ามาเลย แบรนด์ Venue ไอ ดี เนี่ยเขาเปิดตัวถึงสี่โครงการทั่วกรุงเทพนะจ๊ะแล้วก็ปริมณฑลเลยก็จะมีที่ที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า Venue ไอ ดี พหลโยธินรังสิตแรงบันดาลใจที่บอกนะคะมาจากลาสเวกัสเลยนะจ๊ะที่สองนะคะ Venue ไอ ดี ปิ่นเกล้าศาลายานะจ๊ะแรงบันดาลใจการสร้างสรรค์นะจ๊ะเขามาจากหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะประเทศญี่ปุ่นจ้าที่ที่สาม Venue ไอ ดี มอเตอร์เวย์พระรามเก้านะจ๊ะแรงบันดาลใจมาจากโลโฟเทนไอซ์แลนด์นะคะหมู่เกาะทางตอนเหนือของนอร์เวย์นะจ๊ะที่ที่สี่ Venue ไอ ดี วิภาวดีพหลโยธินนะจ๊ะแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมนะจ๊ะและอารยธรรมของเมืองโคเปนเฮเกนนะจ๊ะเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกของประเทศเดนมาร์กจ้ะทั้งหมดนี้นะจ๊ะราคา หกถึงสิบหก ล้านบาทเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี แอสเซท นะจ๊ะ ดอท คอม หรือโทรไปที่ หนึ่ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจ้า วันนี้ต้องขอบคุณคุณเบเบ้มากเลยนะคะ ที่มาทำให้เราปวดตัวปวดเนื้อปวดตัวอยู่บ้านเนี่ยเอาจริงไม่เคยคิดเปิดดูจริงๆนะไม่ได้โกหกบอกผู้จัดการมึงเดี๋ยวเริ่มแล้วตั้งแต่มีนา
ค่ะ อ่าฮะ
เรามาเป็นเบเบ้กันเถอะ
เออ
มาเปิดเลยแม่เอาก่อนเดี๋ยวกูเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนถ่ายรูปแล้วฟิตเนสแล้วนะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปออกนอกไม่ไหวอ่ะ
ลองด
ต้องลองดูเดี๋ยวจะไปหาดูคลาสง่ายๆก่อน
ู ต้องลองดูจริงๆมันมีแบบว่าสำหรับ beginner low impact อะไรอย่างเงี้ยเอาพวกนั้นไปก่อน
อืม เบาของเราคือแรงของเขาทุกอันเลยนะเอาจริงๆแล้วอะวันนี้ขอบคุณพี่เบ้อีกหนึ่งครั้งนะคะที่มาร่วมสนุกกับเราแล้วก็มาทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปโครงการไหน
อือหือ
เราต้องไปเราต้องพูดอย่างนี้แหละเพราะเขาจะเอาเราไปอีกเออเขาจะเอาเราไปอีก
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ จ้างยาวเนาะเออ
ต่อไปถ้าไม่มีเราเราก็เฉยๆก็เหมือนกับทุกที่แหละอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูโครงการต่างๆอีกสามโครงการที่เหลือแล้วยังไม่ได้ไปเลย
ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวนะคูณก่อน
โอ๊ย อีกเจ็ดท่าไปเตรียมมาเลย
ได้ได้ได้
โอเค
ได้แล้วนะ ตอนนี้คิดได้แล้วนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย